สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะใครที่เคยเห็นกากแป้งข้าวโพดของทางฟาร์มน้องบิวนะคะ แต่ยังไม่รู้วิธีการกินนะคะที่พี่ๆมาดูก่อนแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นตัวกากแป้งข้าวโพดนะคะ เป็นอาหารแม่พันธุ์เป็นอาหารวัวขุนนะคะ ในกระสอบจะมีทั้งกระสอบในกระสอบนอกนะคะ ลักษณะตัวเนื้อจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นกากแป้งแบบหมาดๆนะคะ ไม่เปียกไม่ชื้นนะคะ เป็นแบบหมาดนะคะ ซึ่งเป็นผงละเอียดแบบนี้เลย วิธีการกินง่าย ๆเลยนะคะสำหรับใครที่เลี้ยงแม่พันธุ์เนี่ยค่ะ ที่พี่ๆเห็นข้างหลังน้องบิวนะคะ จะเป็นทั้งแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็วัวตัวผู้นะคะ จะเป็นลูกประมาณปีกว่าๆ2 ปีก็กินได้ค่ะตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นกากแป้งข้าวโพดสูตรของทางฟาร์มน้องบิวเท่านั้นเลยพี่ๆจ๋าเดี๋ยวน้องบิวจะสาธิตให้ดูนะคะนี่ค่ะ1กระสอบจะมี 30 กิโลนะคะ กระสอบตัวนี้ค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระสอบที่น้องบิวซื้อมาใส่ตัวกากแป้งข้าวโพดเฉยๆดังนั้นไม่เกี่ยวกับ พวกโลโก้ต่างๆนะคะ ซึ่งนี่นะคะจะเป็นลักษณะตัวแบบนี้เลย ซึ่งน้องบิวจะผสมให้ดูนะคะสำหรับใครที่เลี้ยงแม่พันธุ์นะคะ วิธีการผสมง่าย ๆนะคะ1 ต่อ 5 ก็คือ เราใช้กากแป้งข้าวโพดเนี่ยค่ะ5ส่วนนะคะ นี่ค่ะเราตักไปเลยค่ะ5ส่วนนะคะ ตัวนี้ตัวเนื้อเขาจะนิ่มละเอียดมากๆเลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ เราใช้กากแป้งข้าวโพด5ส่วนนะคะ มาดูเลยค่ะใกล้ๆเลย นี่ค่ะ แล้วก็เราผสมกับหัวอาหารดีค่ะ TMR แบบทั่วไปแบบนี้ค่ะ เพียงเล็กน้อยนะคะ ก็คือผสมแบบนี้เลย นี่แล้วก็ใช้วิธีการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดไม่ผสมนะคะเขาก็ยังรีบกินกันแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ค่ะ พี่ๆใช้ลดต้นทุนได้ดีมากนะคะ ส่งทั่วประเทศนะคะตกกิโลละ4.8 บาทก็คือตันละ 4,800 พร้อมส่งทั่วประเทศนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าพวกนี้ทั้งหมดที่พี่ๆเห็นตรงนี้ค่ะ เป็นแม่พันธุ์จากอีสานแท้ๆ ไม่เคยกินอาหารมาก่อน หรือบางตัวก็กินอาหารสูตรอื่นมา พอมาเจอสูตรตัวกากแป้งข้าวโพดเนี่ยค่ะ กินทุกตัวค่ะ แค่นี้เองค่ะง่าย ๆนะคะสำหรับใครที่สนใจตัวกากแป้งข้าวโพดนะคะ สูตรของทางฟาร์ม โทรสั่งน้องบิวได้ที่เบอร์ 0954294091 นะคะ ส่งทั่วประเทศนะคะโซนอีสานภาคกลางภาคเหนือนะคะ ส่งหมดนะคะ ใต้สุดเหนือสุดสั่งมาได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าที่เบอร์ 0954294091 ค่ะ ได้ไหม